สรรหามาให้ดู nai phon สวัสดีครับ คลิปนี้ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง แมวนะครับ ปกติ nai phon ก็ไม่ค่อยชอบเลี้ยงแมวนะ ไม่เคยคิดจะเลี้ยงด้วยพอดี ลูกชายกับลูกสะใภ้ เขาไปทำงานต่างประเทศ เอาแมวมาด้วย นะ พอกลับไปก็ไม่เอาไปด้วย ก็เลยต้องเลี้ยงนะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาเราก็รู้จักนิสัยแมว นะสองตัวนะตามภาพที่ให้ดูนะครับ ตอน นี้เข้าปีที่สอง หลังจากเกษียณอายุราชการมาก็มาเลี้ยงแมวนะครับ มาเลี้ยงแมว วันนี้ก็อยู่ข้างนอกบ้านอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับ กำลังหาสตางค์ซื้อ ไมโครโฟนตัด เสียงรบกวนอยู่นะครับ แอปตัดต่อหลังๆนี้มันก็จะคิดตังเรานะ ต้องหาอุปกรณ์ ตอนนี้ก็ฟังเสียงรบกวนก็กราบขออภัยนะครับ ทำไมต้องมาพูดถึงเรื่องแมวnai phonนะเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เราก็รักแมวนะก็ผูกพันแมว ไปข้างนอกที่ไหน เราก็ไปเจอแมว แมวได้กลิ่น เราเดินผ่านแมวนี่มันได้กลิ่นเรา มันก็รู้เราเนี่ยมันรู้ว่าเราเป็นคนรักแมว มันก็จะเดินมาหานะครับ เอ๊ะทำไมต้องมาพูดเรื่องแมววันนี้ นะครับก็คือ ท่านจำได้ไหมครับหลังจากที่ แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 ที่ผ่านมานะครับ ตึกถล่ม ที่กรุงเทพมหานคร ตึกสตง.สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มนะครับ จนมีข่าวคราวคึกโครม ยิ่งเจาะยิ่งขุดยิ่งเจอนะครับ ก็ เป็นเวลา1 เดือนกับอีก 2-3 วันแล้วนะครับที่ กำลังรื้อซากอาคารที่ถล่มนะครับ ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ผู้ที่สูญเสียทุกคนนะครับเจ้าหน้าที่ก็พบศพ วันเว้นวันนะครับใกล้จะครบ ทุกรายแล้วนะครับก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับ คือไม่เฉพาะ แรงงานนะครับคนงานที่เสียชีวิตแล้วก็รอดชีวิต นะครับยังมีน้องแมวอีกตัวหนึ่ง รอดชีวิตมานะครับโชคดีมากเลย nai phonเคยนำเสนอไปคลิปหนึ่งแล้ว แมวส้มนะครับแมวส้ม เขาก็โหวตตั้งชื่อกัน นะ สุดท้าย คุณหมอ คนที่ รับดูแลเบื้องต้นนะครับก็เลยได้ชื่อ แมวส้มสตงนะครับวันนี้ก็จะนำความคืบหน้า มาเล่าให้ฟังสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆทาสแมวทุกท่านนะครับ วาสนาน้องสตงนะครับไม่ใช่น้องส้มแล้วนะเขา ชื่อน้องสตงนะครับ วาสนาน้องสตงแมวส้ม ติดซากตึก สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนั่นนะครับ ได้บ้านใหม่แล้วครอบครัวผู้บริหารโรงพยาบาลสินแพทย์ โชคดีมากวาสนาสูงนะครับน้องส้มสตงนะครับโรงพยาบาลสินแพทย์ก็เลยบ้าน nai phon ไป2 กิโล แถวรามอินทรานี่ครับก่อนจะถึงแฟชั่นไอแลนด์นะครับ ผู้บริหาร เขารับเลี้ยงนะครับโชคดีวาสนาดีมากนะครับน้องส้มนะครับ วาสนาน้องส้ม แมวส้มติดซากตึกสตงได้บ้านใหม่แล้วครอบครัวผู้บริหารโรงพยาบาลสินแพทย์ จากเรื่องราวของเจ้าแมวส้มที่ติดอยู่ใต้ซากอาคารสตงถล่ม ซึ่งถูกค้นพบโดยน้องนารี สุนัข K9 เนี่ยนะครับผม เขาไปพบนะครับ จนรอดชีวิตออกมาได้และส่งต่อให้วิภาวดีสัตวแพทย์ดูแลรักษาตัว โดยทางคลินิกได้ตั้งชื่อชั่วคราวว่า น้องสตง พร้อมประกาศหาบ้านใหม่ให้น้อง ก็มีคนเข้า มาแสดงความจำนงที่จะรับน้องส้มสตงนี่ครับ ไปดูแลตั้ง500คนนะครับ ล่าสุดวิภาวดีสัตวแพทย์ ได้อัปเดตข่าวดีว่าน้องสตงได้บ้านใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยระบุว่า จากผู้สมัครขอรับเลี้ยงสตง ต่งตึง สตงต่งตึงนะครับผม 1,000 ครอบครัวโอ้ 1,000 ครอบครัวนะครับ ผู้ที่ได้รับเลี้ยงมีเพียงครอบครัวเดียวเท่านั้น แม่หมอขอส่งเด็กหญิงสตงต่งตึง สู่อ้อมกอดที่อบอุ่นของครอบครัวคุณพ่อชงค่ะคุณหมอนะ <coughs> ก็คือคุณชาคริตนะครับหรือว่าคุณชง อาชีพก็คือ บริษัทตำแหน่งผู้บริหารโรงพยาบาลสินแพทย์นะครับผม เขาก็ถามคุณหมอว่า สนใจน้อง เพราะอะไรถึงสนใจน้องนะครับ คุณชงเนี่ยนะครับเลยบอกว่าก็ติดตามข่าวมาตลอดมีความคิดว่าถ้ามีแมวรอดเรายินดีมากที่จะอุปการะ พร้อมไปรับอย่างที่เกิดเหตุ ในรถใส่กรงใส่น้ำใส่อาหารใส่อุปกรณ์ปฐมพยาบาลไว้ แมวตัวแรกเป็นแมวจรที่มาทิ้งตัวลงบนเท้าของภรรยา ก็อยู่ๆก็มาทิ้งตัว ที่เท้าของภรรยาคุณหมอนะครับ เลยเมตตารับเลี้ยงตัวแรกนะครับ และพาไปว่ายน้ำเล่นน้ำทะเล เที่ยวด้วยกันเป็นประจำทำให้แมวตัวนั้นเป็นประตูเปิดสู่โลกของแมว เลยเริ่มให้อาหารแมวจร ตามที่ต่างๆเป็นประจำ ทุกเดือนจะดักแมวจรไปทำหมันครั้งละ1ตัว คุณหมอไปดักนะ <laughs> ไปดักจับแมวจรไปทำหมันนะครับ วันหนึ่งเจอครอบครัวแมวแม่ลูก 4-5 ตัว บนรั้วสูงเกือบ2 เมตร เห็นลูกแมวส้ม1ตัว คิดว่าพรุ่งนี้จะพยายามหยิบมาเลี้ยง1ตัว รั้วสูงมากหยิบไม่ถึง ตั้งใจไว้ว่าพรุ่งนี้ต้องพากลับไปเลี้ยงให้ได้ แต่สิ่งที่ตั้งใจไว้กลับพังไปต่อหน้าต่อตา เพราะบ้านที่แม่แมวและลูกแมวฝ้าถล่ม ทับเสียชีวิตโอ้นะครับ เสียชีวิตทั้งครอบครัวนะครับ แมวที่คุณหมอจะรับมาเลี้ยงนะครับผม คุณชงเลยรู้สึกผิดที่ช่วยชีวิตแมวแม้แต่ตัวเดียวก็ช่วยมาไม่ได้ จึงตั้งจิตไว้ว่าถ้าเจอแมวส้มที่คล้ายกัน หรือแมวที่รอดจากตึกถล่ม จะขอมาเลี้ยง ซึ่งจากเหตุการณ์ตึกถล่มก็ติดตามทุกวัน จนพบว่ามีแมวส้มรอดชีวิต จึงติดต่อมาขอรับเลี้ยง พร้อมทั้งรอคิวสัมภาษณ์จากแม่หมอนะครับ แม่หมอต้องสัมภาษณ์ก่อนเนาะ นะพันครอบครัวนะครับที่มีที่แสดงความประสงค์จะเอาน้องสตงนะครับ ที่รอดชีวิตจากตึกถล่มมาเลี้ยงนะครับ คุณหมอเขาคุณชงนี่เขาก็รอคิวนะครับผม ซึ่งจากเหตุการณ์ตึกถล่มก็ติดตามทุกวันนะครับ จนพบว่าแมวส้มนี่รอดชีวิตนะครับ สุดท้ายคุณชงได้พูดถึงอาม่าที่เสียชีวิตไปแล้วว่า ท่านเป็นคนเมตตาชอบให้อาหารแมวจรตลอด การช่วยหมาแมวจรหนึ่งตัว ให้มีชีวิตอยู่ต่อ หาบ้านถาวรให้ คุณเปลี่ยนโลกให้ไม่ได้หรอก แต่โลกของแมวหมาตัวนั้น เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง เพราะคุณนะครับ ก็มีภาพให้ดูนะครับ ก็เป็นความโชคดีวาสนาสูงของน้องส้มสตงนะครับ คลิปนี้ก็เอาเบาๆมาฝากทุกท่าน ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ คอมเมนต์มาพูดคุยกับ nai phon นะครับ ขอบคุณทุกการรับชม แล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ